ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคอมเมนต์พนมเปญแตกกันเลยทีเดียวที่เขมรถล่มฮุนเซนหงายหลังหลังจากรู้ความจริงจากฝั่งไทยเราเรื่องภูมะเขือครับหรือว่าหลายต่อหลายพื้นที่ที่เราสามารถสถาปนาได้เป็นการลุกฮือส่วนใหญ่ยอมรับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องของ AI คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเขมรกันบ้างที่เรียกได้ว่ากว่าจะเชื่อแต่ละอย่างโอ้โหยากสุดๆแล้วฮุนเซนตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะกุมขมับได้เลยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชาวเขมรในโลกโซเชียลมีการลุกฮือกันต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องของภูมะเขือครับที่เราได้มีการปล่อยภาพออกมาทีละช็อต2ช็อต3ช็อตแต่สิ่งที่เขมรไม่เชื่อที่สุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของกับการตั้งเสาธงชาติตอนนั้นเขมรไม่เชื่อเลยว่าไม่เป็นความจริงฮุนเซนเนี่ยสามารถยึดพนมตรอปได้สำเร็จภูมะเขือก็เขมรเรียกว่าพนมตรอปบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างบอกว่าเป็นสิ่งที่เขมรนั้นรักษาเอาไว้ได้และก็ยึดจากไทยเราแต่ว่ากลับตาลปัตรครับเพราะพระของเขมรเป็นคนออกมาชี้แจงเองว่าส่วนนั้นส่วนของภูมะเขือจากเดิมเนี่ยเขมรก็ปักหลักอยู่ได้แต่ตอนนี้เป็นฝั่งไทยเราที่สามารถยึดได้แบบเสร็จสรรพ 100% พร้อมกับตีตราธงชาติไทยฝังไว้เป็นที่เรียบร้อยและก็ยังทำลายบันไดของเขมรโดยก่อนหน้านี้ก็มีการถ่ายรูปและก็มีการออกสู่โซเชียลเขมรกันเยอะมากนะครับแต่บางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เชื่อสุดท้ายจนมาเชื่อเนี่ยในช่วงที่พระนี่แหละครับที่เขมรนับถือเป็นอย่างมากออกมาชี้แจงประเด็นนี้เพราะอยู่ใกล้พื้นที่ภูมะเขือมากที่สุดซึ่งก็ส่งผลทำให้ชาวเขมรหลายส่วนเลยครับลุกฮือกับรัฐบาลฮุนเซนว่าทำไมต้องปกปิดว่าสูญเสียภูมะเขือไปแล้วแล้วก็มีการตั้งคำถามครับว่าจะเอากลับมายังไงแต่ก็ยังมีเขมรบางส่วนที่บอกว่าเรายังมีเวลาเอาคืนเพราะว่ายังไม่ได้ตกลงหยุดยิงซึ่งเรามาดูคอมเมนต์แรกกันก่อนของเขมรนะครับหลังจากที่ทราบว่าทั้งภูมะเขือและก็อีกหลายพื้นที่นั้นไทยเราสามารถยึดเอาไว้ได้คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดสูญเสียให้ไทยไปจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆแต่ว่าฉันขอย้ำว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของทหารเขมรเลยพวกเขายอมเสียสละถ้าไทยยึดได้เนี่ยก็ไม่ควรโทษพวกเขาเมนต่อมาก็บอกว่าภาพถ่ายที่เผยแพร่ออกมานั้นใครกันที่เป็นคนถ่ายถ้าคนนั้นถ่ายเนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับฝ่ายไทยจริงๆก็ไม่ต่างอะไรกับการทรยศต่อชาติอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่ารูปภาพมาจากไทยแล้วทำไมเราต้องไปเชื่อข้อมูลที่ไทยเผยแพร่ด้วยทั้งๆที่พวกเขาไม่เคยมีเจตนาดีกับเราเลยจุดประสงค์ก็เพื่อต้องการทำให้พวกเราเนี่ยแตกแยกกันเองอันนี้ยังไม่เชื่อนะครับว่าเป็นรูปจริงอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็ลองให้ฮุนเซนเนี่ยขึ้นไปถ่ายวิดีโอดูสิแต่เขาคงไม่ว่างหรอกเพราะมัวแต่ไปแต่งเพลงอยู่เมนจากเขมรเริ่มแซะฮุนเซนแล้วนะครับเมนต่อมาเขาบอกว่ายอดพนมทรอปแค่เดินขึ้นไปก็ยังลำบากแล้วแล้วทำไมถึงมีมอไซค์ไปวิ่งได้เรื่องนี้อาจเป็นแค่ภาพหลอกจาก AI ความจริงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังคงเงียบสงบมอเตอร์ไซค์ที่เห็นก็เป็นของเขมรเองมีป้ายทะเบียนจังหวัดโพธิสัตว์แต่กลับถูกใส่ร้ายว่าเป็นของสยามอีกเม้นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาแก้ต่างด้วยการบอกว่าเป็นภาพ AI เมนต่อมาครับก็บอกว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันสุดท้ายเรายังมีโอกาสยึดกลับคืนมาได้เพราะภูเขาลูกนี้อยู่ในอธิปไตยของกัมพูชาการที่ไทยขึ้นไปอยู่บนนั้นถือว่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศศาลโลกก็ตีความไว้แล้วว่าที่นี่เป็นของเขมรดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือปกป้องปราสาทและแนวชายแดนให้มั่นคงตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงที่ภูมะเขือไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นของเขมรก็เป็นเฉพาะตัวปราสาทเขาพระวิหารซึ่งก็ไม่รู้ว่าศาลโลกไปตีความยังไงโดยเขมรไม่มีทางขึ้นเลยมันเป็นของไทยเรานะครับแต่ศาลโลกไปตีให้ปราสาทนั้นเป็นของพวกเขาก็เลยตัดถนนแบบโอ้โหขึ้นมาจากเขายากลำบากมากทางที่มันเป็นของฝั่งไทยเรามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอย่าไปโทษทหารด่านหน้าเลยเพราะอาวุธของพวกเขาไม่ทันสมัยถ้ามีอาวุธที่ดีกว่านี้และก็เท่ากันเขาไม่มีทางแพ้ไทยอย่างแน่นอนเมนนี้ยอมรับครับอีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดไทยยึดภูมะเขือได้จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องน่าอวดอะไรหรอกใช้เวลาเพียง5วันในการนำสงครามแถมยังใช้อาวุธทันสมัยและก็ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าได้เพียงแค่ภูเขาเพียงลูกเดียวส่วนทหารกัมพูชาเองของเรายังกล้าหาญป้องกันได้ถึง13จุดสำคัญทั้งที่มีเพียง BM21 ถ้าเรามีอาวุธเท่าไทยและก็กำลังพลเท่าไทยนั้นเราคงบุกไปถึงนครราชสีมาได้แล้วอย่างปราสาทตาควายไทยก็ยังป้องกันเอาไว้ไม่ได้ด้วยซ้ำจากที่เคยเป็นพื้นที่พิพาทตอนนี้เขมรยึดได้เกือบทั้งหมดและในความเป็นจริงเขมรยังแข็งแกร่งกว่าไทยมากโอ้โหคอมเมนต์นี้กล้านะครับกล้าพูดนะครับเขมรว่าไปยึดปราสาทได้เกือบทั้งหมดมีเพียงแค่ปราสาทตาควายที่เรายังเข้าตีไม่ได้เท่านั้นนะครับจริงๆเราไม่ได้เข้าตีปราสาทตาควายเราจะไปตีเนิน350ที่เขมรยึดไว้ได้อยู่และก็เป็นพื้นที่เชิงได้เปรียบจุดสูงข่มสำคัญมากๆนะครับก็ยังรอเวลาอยู่นะมีการปะทะอีกรอบนึงผมคิดว่าเราบอมแน่นอนกับเนิน350มาต่อกันที่คอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าไม่มีใครอยากสูญเสียอะไรทั้งสิ้นแต่ทหารของเรานั้นก็พยายามสู้เพื่อชาติสุดชีวิตเพื่อปกป้องถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแต่เราก็ยังไม่หมดหวังกับการเสียภูมะเขือไปถ้าเกิดรออย่างเป็นทางการผมคิดว่าฮุนเซนไม่น่าจะเปิดเผยออกมาเม้นต่อมาเลยครับเขาบอกว่าสิ่งที่ประชาชนเห็นนั้นก็คือข้อมูลจริงๆจากประเทศของเราว่าแท้จริงแล้วพื้นที่อยู่ในมือใครกันแน่แต่ทุกวันนี้กลับไม่มีข่าวหรือว่าการถ่ายทอดสดจากฝั่งเราเลยเม้นต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปสนใจกับสิ่งที่สยามโพสต์เพราะว่าพวกเขาชอบแต่งเรื่องอยากรู้ความจริงเนี่ยต้องให้ชาวเขมรที่อยู่ในพื้นที่จริงๆไปตรวจสอบด้วยตัวเองก็เป็นพระนั่นแหละครับพระก็ชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาเป็นที่เรียบร้อยว่าเห็นธงไทยเราเนี่ยพังงาดอยู่ตรงนั้นอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าสุดท้ายถ้าเกิดมันเป็นจริงว่าไทยสามารถยึดได้เราก็คงต้องเปิดศึกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็สงสารทหารมากๆพวกเขาต้องเหน็ดเหนื่อยถ้าต้องสู้ต่อก็ต้องมีคนตายอีกเพียบถ้าจะเอากลับคืนมาได้จริงๆนั้นคงต้องภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยพวกเราบ้างแหมพึ่งดวงเลยครับสายมูเลยครับเขมรอีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าอย่าปกปิดข้อมูลกันอีกเลยแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังออกมาบอกแล้วว่าทหารไทยสามารถขึ้นไปถึงยอดภูมะเขือได้จริงๆที่ด่านเขมรพลาดก็เพราะรัฐบาลฮุนเซนไม่ได้สั่งการ ทำให้ไทยลุกล้ำเข้ามาตั้งแต่ภูมะเขือไปจนถึงปราสาทพระวิหารอ้างว่าเพื่อประนีประนอมแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือการเสียประโยชน์ของชาติเม็ดนี้เริ่มตาสว่างอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์และก็กล้องคุณภาพดีมากมายก็ควรจะถ่ายทอดสดให้เห็นกันไปเลยว่าตกอยู่ในมือใครจะได้ไม่ต้องเถียงกันอีกเปิดมาแบบนั้นเขมรก็ชักตายกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าธงไทยเราโอ้โหโบกสะบัดสวยงามต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสงครามไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่วันสองวันมีแต่ความสูญเสียมีทั้งกำไรเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าหากคุณรู้สึกเจ็บแล้วเนี่ยก็ควรหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยสักทีเมนต่อมาครับเขาบอกว่าต้องมีแหล่งที่มาชัดเจนอย่างเช่นการแถลงอย่างเป็นทางการจากกัมพูชาหรือว่าแถลงการอย่างเป็นทางการจากสื่อมวลชนระดับชาติพี่น้องชาวเขมรของเราต้องระมัดระวังเรื่องของข้อมูลที่ไม่มีแหล่งที่มาเรารักชาติของเราแต่ว่าเราต้องรักชาติด้วยความเคารพซึ่งเราจะไปเชื่อเรื่องนี้ไม่ได้โอ้โหอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันรักทหารของฉันนะพวกเขาทำกันหนักมากที่นั่นควบคุมยากเพราะต้องปีนภูเขาแต่ฝั่งของไทยเขาเป็นพื้นที่ราบทำให้เราสูญเสียภูมะเขือไปแล้วจริงๆคือก็ยังมีหลายคอมเมนต์ที่ยอมรับว่าเสียไปแล้วนะครับอีกหลายคอมเมนต์บอกว่าเป็น AI อีกหลายคอมเมนต์เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อให้เชื่อจากฮุนเซนเท่านั้นต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าผมเชื่อว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราไม่สามารถบอกกับพวกเขาว่าต้องทำอะไรแต่ว่าเราต้องร่วมมือกันคว่ำบาตรเพื่อชะลอเศรษฐกิจของไทยให้ได้มากที่สุดคำนี้ผมคิดว่าไทยเราสมควรพูดมากกว่านะครับอีกเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ามันเจ็บปวดมากแต่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะอาวุธของไทยนั้นล้ำหน้ากว่าเรามากถ้าเกิดเราแพ้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกพวกเขาใช้แค่เครื่องบินรบแต่เราเองก็ต้องหาทางเอามันกลับมาให้ได้กับพื้นที่ภูมะเขือเม้นต่อมาเลยครับเขาบอกว่ารูปนี้น่าจะถ่ายไว้นานแล้วแล้วทำไมถึงเริ่มเอามาเผยแพร่ล่ะมันไม่จริงหรอกอย่าไปเชื่อมากถ้าเกิดสยามยึดพนมตรอปได้จริงๆมันก็คงถูกตีพิมพ์ไปนานแล้วซึ่งพวกเขาอยากให้ชาวเขมรของเราสู้กันเองมาดูกันอีกเม้นหนึ่งครับเม้นนี้ถือว่ามโนไปเยอะมากนะครับเขาบอกว่าชายแดนตอนนี้เนี่ยยังสงบและก็ปกติอยู่ไม่ต้องกลัวเลยไทยยึดได้เพียงแค่ภูมะเขือเท่านั้นส่วนปราสาทพวกเขาไม่กล้าพูดถึงแล้วสงคราม5วันมีคนเล่าว่าเขมร89คนสู้กับทหารไทย 1,000 นายแบบนี้เราจะไม่แพ้ไทยได้ยังไงถึงชนะก็ภูมิใจเกินไปเมนนี้เป็นเมนที่เวอร์วังมากนะครับ89คนมาสู้กับไทยเรา 1,000 คนบ้าไปแล้วครับตอนนี้เขมรอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ยอดของภูมะเขือถ้าไม่รู้ที่แน่ชัดเนี่ยก็อย่าโพสต์อะไรเลยจากบ้านผมไปจนถึงภูมะเขือนั้นห่างกันเพียงแค่9กิโลเมตรซึ่งปัจจุบันกองกำลังกัมพูชายังยึดครองอยู่14กันยายนนี่ครับโอ้โหมั่นใจเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเขมรเองนะครับที่หลายคอมเมนต์อย่างที่ผมบอกแหละก็มีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนจะทำใจไว้แล้วแหละแล้วยังมีคอมเมนต์หนึ่งนะที่บอกว่ารูปถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยมันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเลยนะโดยเฉพาะการเผยแพร่จากฝั่งไทยนั้นเราต้องห้ามเชื่อโดยเด็ดขาดเนี่ยนะครับก็น่าจะการันตีและก็ชี้ชัดแล้วว่า ฮุนเซนปิดหูปิดตาชาวเขมรได้จริงๆ แล้วก็ไม่มีการแถลงออกมาเลย ยุบในส่วนของกลาโหมด้วยกับการประชาสัมพันธ์ ซึ่งยังไงก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลุกลามบานปลายมากขึ้น คงต้องติดตามอัปเดตอย่างใกล้ชิด โดยในคลิปต่อไปครับผมก็จะยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแรงงานเขมรและก็การแบนสินค้าไทยเรา ที่ตอนนี้ไม่สำเร็จเพราะเขมรอดตายแห่เติมน้ำมันแห่ซื้อของแห่ลักลอบของไทยเรา ก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย